แบกือเบิง
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือขณะนี้ผมกำลังจะมาซื้อหมาเพียนะครับ
โอ
ที่ร้าน้
ใช่
ร้านข้างหน้านี่นะครับ
โอ้ร้านข้างหน้านะนี่บอก
เออ
ตอนนี้ก็มาซื้อมา
นี่หำหน่อย
เอาไปใส่ไปบุญสงเฮือ
หำหน่อยมากมากแต่ใส่เออโอ้ยลานข่อยจะเป็น
ลกมัน
เออ ใส่ไปลกมันคือได้เนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกืออืมคือตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปสารวันนะท่านผู้ชม ไปสารวันเพื่อไปหาอ่าน้องทรายไปหาน้องทรายของผมนี่แหละอืมเพราะว่าคิดถึงไงก็แบบไม่เห็นกันโดนอีกอาทิตย์หน้าผมก็จะไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วผมกลัวบ่มีเวลาไปหามันไง คือวันนี้อ่ามันอยู่พุ่นก็แบบ ทุกข์ยากอืม อากาศมันก็หนาวเครื่องจะใส่ก็ไม่มีวันนี้ผมก็เลยอ่า ขนเครื่องของผมนะท่านผู้ชม แบ่งเครื่องของข่อยเองนะเพื่อเอาไปให้น้องชาย ตอนนี้ก็กำลังจะไป เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเบิ่งนะท่านผู้ชมชีวิตอยู่ที่พุ่นมันก็ลำบากเพราะมันเป็นเขตบ้านนอกไง แต่ละเดือนผมก็ฝากเงินให้อยู่นะ แต่ตอนนี้ผมก็จะไปหามันแต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าผมจะไปหามัน จะไปหามันเลยฮะแหละเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งนะ ว่าน้องชายกับผมมันมันมันต่างกันขนาดไหนผมก็ไม่ได้ไปหามันเดินเติบไปนะ ตอนนี้ผมก็เตรียมเครื่อง มันเป็นเครื่อง เครื่องเก่าของผมนั่นแหละท่านผู้ชมแต่ก็มันตัวที่ผมนุ่งนั่นแหละผมแบ่งมันไปใส่ เครื่องที่ผมนุ่งอืมเพราะว่าผมไปทัวร์คอนเสิร์ตผมจะเปลี่ยนชุดตลอดไง เปลี่ยนชุดตลอดแบบนี้เครื่องมันหลายเครื่องแบบจะล้นตู้ผมก็เลยจะไปแบ่งน้องชาย นุ่งนำเห็นไหม เนี่ย มีแต่เครื่องแบบตัวเท่ๆนะที่ผมนุ่งทุกคนอาจจะเห็นนะ เดี๋ยวเจอกันนะท่านผู้ชมที่สารวัน สารวันห่างจากปากเซก็ประมาณเอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลอืมขับรถก็แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งประมาณชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวจะไปซุมแซวกับน้องชาย เดี๋ยวจะเอาเบียร์ไปฝาก ท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมก็มาฮอดอ่าบ่อนน้องผมอยู่เลยนะ เห็นไหมสารวันดู ทุกคนอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมมันรถหลายแท้เพราะว่ามันเป็นอ่ากะลาแปลงรถนะท่านผู้ชมคือประมาณ สี่ห้า ปีก่อนผมก็เคยมาอยู่เฮือนหลังนี้นะ สี่ห้า ปีก่อนผมเคยมาเฮียนแปลงรถอยู่นี้เฮียนสอมแป้งอยู่นี่แต่ว่า แต่ว่าก็ไม่ได้สอมแป้งดอกเพราะว่าเฮาบ่มักแต่ว่ามาเฮียนซื่อๆย้อนว่าเฮาเลือก สายเฮียนบ่ได้เฮาบ่มีเงินในตอนนั้น ตอนนี้ผมก็เลยอ่าได้มาบ่อนที่ผมเฮียนไงท่านผู้ชมแล้วก็มาฮอดนี้แล้วนะ ขนเครื่องลงแล้ว น้องชายผมโอ้ยหน้าโบกกว่าเก่าสงสัยติดยาเหมือนเดิม <laughs> โอ้เครื่องใหม่
โอ้พอดีได้เมียจะเลยล่ะ
ลองลองลอง
ลองแล้วแม่เครื่องใหม่ก็ดีแต่ว่าอายถ่ายเอา
เออ
ก็ดีแต่ว่าอายถ่ายเอา
ตอนนี้ก็ลองเครื่องใหม่นะท่านผู้ชม
ว่าน้องแท้
ยังหลายอยู่ในตู้
เอา
มาลองเครื่องใหม่
ผมมีแต่เครื่องเท่ๆนั้นยังใหม่ๆอยู่นะ
โอ้มีแต่เครื่องงามๆนี่เอา
เครื่องของมันหลาย
เอาห้องยามันแล้ว
มาแก้หนึ่งตัว
ถ่ายนำก็มี
แล้วพวกพี่เลือกก่อน
เอา
เราเจ็บหัวอยู่นะเนี่ยเออเกิดยัง
เจ็บหัวเดี๋ยวนี้
เป็นไหนจังเจ็บหัวอีก
ใส่อยู่ในไผอยู่ในไม่เท่า
จะพัวอยากได้เมียบ่
เมียก็ได้
มันเป็นเมื่อปักซองอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยเสือลูกเคยจะได้พ่อแห้ง
เอาหนูแน่จะได้
เสือเสือ
ส่งส่ง
อู้เสือไหม
ใส่เบิ้งใส่เบิ้งเถอะมันรอนี่ก็เสือกูได้นี่กูเบิ้งคักกันนี่
เออ
แมนเบิดเลยนี่
อย่าเบิดเลย
โนลี่อ่ะโนลี่
มาแล้วมาใส่
โนลี่
ส่งยังหลายอยู่เด้อ
สิเป้ายัง
เอามาให้ใหม่
มานี่ มาบอกใจมา
มาเลเซีย
เนี่ย เหลืองแม่เหลืองแม่
นี่ของ
แล้วก็แหละ เจ้าป้า เจ้าป้า
ตัวได้จะหมักชง
ประวันนะไปไปลูกเอาเรียกเอา
นี่เด้นี่นี่คอย
ไม่เป็นไร
เรียกเลยเรียกเอาเลยนะ
นี่คอยเอาอะไรนี่
ที่มาถามเขาเรียกก่อน
ผู้นั้นก็เลือกก็ไปของมา
เขาเลือกเขาเลือกเอาเบิดเลย
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้า โอ้เดือดเครื่อง
บ่แก้มันหมักแต่สีดำของมัน
นิต้า ตอนนี้ก็ปากันเลือกเครื่องอันนี้ก็คืออ่า แม่เออป้าแม่คนนะป้าเออแม่ของแม่ แม่ของแม่ นี่ก็คือ
แล้วมัน
ลูกของแม่เอ้ยลูกของป้าอ้ายเอออ้าย
ป้าป้าเอ้ยแม่
ป้าเอ้ยแม่
ป้าเอ้ยเมก็ก็ซ้ำเมแหละ
เอาตัวเดียวนี่
ซ้ำเม
แล้วมัน
เอาละนะ
เอาแล้วนะทุก
ไปเลยสิ
ส่งนุ่งได้อยู่บ่เลยส่ง
คนว่า จะเอาก็เอาอ่ะ
นุ่งได้อยู่บ่ส่งทำมันหลายโพดอยู่พวกฮะแต่ว่าเอามาเว้ยจำนุ่งบ่ได้มันเป็นน้อยนะแต่ว่าตะกี้เคยใส่ได้อยู่ ตอนนี้ก็เลือกเครื่องนะท่านผู้ชม
นับนับให้แม่เบิ่ง
ลองใส่ที่ใส่เบิ้งใส่เขากล่องมึงจากตัวหนึ่ง
ใช่ตียังบ่ให้สู้
เออ
มันต้องปาโต้แล้วแหละโซไล่
เออตัวนี้คือได้ทำหน่อยใส่เออเออ
เอาไปใส่ไปบุญ ท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมก็ได้ อัดคลิปกับน้องชายแบบตั้งใจอัดแบบครั้งแรกนะปกติก็อัดแบบผ่านๆซื่อๆดู โอ้นี่คือน้องชายผมนะท่านผู้ชมหล่อเกิน หน้าก็อยากโบกๆเนี่ยหนึ่งนะมันไปติดยามาอีกหรือเปล่าฮะ โดยเห็ดเวียกหลาย
เห็นเรียงลายเนาะ
เห็ดเวียกหลาย เวียกหลายเหมือนบ่วะ ตะกี้คือยังว่าใครแน่เลย เวียกอีสังหลาย เดี๋ยวคำไม่ได้เอาไปเป็นมือกล้องให้เดี๋ยวสิจ้างเดือนหนึ่งละล้าน ใครก็อยู่นี่เอาอีหลีไปถือกล้องให้กูนี่ สิให้เดือนละล้าน ดูท่านผู้ชมสภาพโอ้ความหล่อก็แบบยังไม่สู้ผมนะ เขินเขินกล้องแบบบ่เคยบ่บ่เคยเข้ากล้องจักเถื่อ โอ้ เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกกือเบิง
โอ้หล่อเกิน สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือ ขณะนี้ผมกำลังจะมาซื้อหมาเพียนะครับ
โอ้
นี่ละ
ใช่
ร้านข้างหน้านี่แหละครับ
โอ้ร้านข้างหน้านะนี่บอก
เออ
ตอนนี้ก็มาซื้อหมาเพียนะท่านผู้ชม โอ้ เห็นไหมท่านผู้ชมนั่นเป็นน้องชายผมนะ
ไฮไลท์ขึ้นก็
มาซื้อมาซื้อของกินไปกินซุมแซวกัน ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกับน้องชายนะก็แบบดนๆเจอกันเทื่อหนึ่งหลังจากมันเอาเมียแล้วผมก็เอาเมียแล้วก็มาเจอกัน เดี๋ยวกินข้าวสามัคคี จักหน่อย ตอนนี้ก็มาเฮือน เฮือนอ่าน้องชายที่ผมมาแห่เขยตอนนั้นนะท่านผู้ชมมารับเมียเขาเดี๋ยวผมจะถ่ายเฮือนให้ทุกคนเบิ่งนะมันก็เป็นแบบเขตนอกนะ อันนี้ น่าจะไม่แมน เอารถรีโวจอดอยู่ใส่ รีโวจอดไว้ใส่ ฮะ <laughs> โอ้โอ้ยบอรีโว มาแล้ว มันเป็นชุมชนนะท่านผู้ชม ชุมชนเขตนอก นี่น่าจะเป็นหลังนี้นะเดี๋ยวเขาลงมา ถ้าเบิ่ง อันนี้ผมก็เคยมาขอเมียให้เขานะเทื่อหนึ่งทุกคนเบิ่งคลิปน่าจะจือ ท่านผู้ชม คือตอนนี้มันก็เสร็จภารกิจผมแล้วนะ เอาเครื่อง มาให้น้อง แล้วก็พาทุกคนไปอ่าเบิ่งเฮือนน้อง ผมเห็นแล้วผมแบบ รู้สึกอยากน้ำตาไหลหน่อยหนึ่งนะ เมื่อกี้นี้ผมก็ได้อ่ายายเงิน เล็กๆน้อยๆส่ำที่ผมที่จะให้ได้ อืม ครอบครัวของผมแบบ เป็นคนจนมาก่อนไงท่านผู้ชมเห็นไหม บ้านทั้งหลังผมก็เคยอยู่นะ เคยอยู่เมื่อประมาณสี่ปีก่อน ผมก็มาอาศัยอยู่นี่แหละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชมก็จะจบไว้เพียงส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม อยากให้ผมทำคลิปอีหยัง สามารถคอมเมนต์ไว้นะ บ๊ายบาย ขอบใจที่เบิ่งคลิปจนจบนะท่านผู้ชม